อะไรไหน
เออ
ก็รู้เอง
ดังกว่าเนี่ย
ไม่นานหรอก ของมันร้อนอ่ะ
เบาสิตักแรงทำไมอ่ะ
ถ้าอร่อยให้ทำปากจู
ไม่ตักไม่ให้ตักวันนี้
เอาไม่ให้ขังกันเลยอ่ะ
เออ เดี๋ยวมันเจ็บเจ็บ
ใจเย็นหน่อย
เป็นปากอะไร
วันนี้วันสุดท้ายที่กินเยอะ
แล้ววันที่21นะคะ
วันต่อไปกินนี่กันเดิม
มันเป็นอย่างนี้เนี่ย
วันที่21
อันนั้นพี่พิมพ์หรือพี่เอ
ด้วยกัน ไปด้วยกัน
รักษาสุขภาพนะ
เลยกินแค่นั้นไม่ต้องไปเลี้ยงหรอกสั่งมากินกัน
จะได้ไม่อ้วน
ลงก่อน ลงก่อน
แบ่งหัวก่อนจะแบ่งหัว
อิ่มหรือยัง โอ้ ไม่เป็นไรเธอจะรอบินใช่ไหม ตีหนึ่งเอง ไม่ใช่
ขอเมนู
ยังไม่รวม
ขอเมนู
อย่างอื่นนะ
ปะ ไปต่อ ขอเมนูหน่อย
อีกนาน
ยิ้มไปฟันดำใช่ เหมือนจะสิงกันเลย
อย่ามาสิงกูนะ เต็มจอเลยพี่แท้
Happy birthday
To you.
ขอบแค่ปากเลยดีเดียว
Happy โอ้ย แจม
15ใช่ป่ะปะ
ปกติแซยิกตอนนี้ซอยยิก อ่ะ
แย่งทุกอย่างเลย